ถามเพื่อนเขาถามมาว่า ครูครับช่วยแนะนำมีดมีด มีดเล่มเดียวจบให้ผมหน่อย มีดเล่มเดียวจบผมบอกสองเล่มได้ไหมเล่มเดียวจบมันมันคาใจว่ะขอเป็นสองเล่มได้ไหมบอกได้ครูเล่มหนึ่งเลยนะเล่มแรกเลยนะ Spyderco Tenacious คุณต้องมีนะครับแต่ตอนนี้ผมไม่ได้เอามามีที่ร้านอยู่เล่มนึง นึกออกใช่ไหม Spyderco Tenacious Made in China คุณไม่ต้องสนใจ Made in อะไรขอเป็นของแท้ก็พอวัสดุเริ่มต้นรับคืนคมได้ง่ายหน้าตาดีเปิดได้จับเข้ามือของมนุษย์โลกใบนี้แล้วมนุษย์ดาวอังคารมาจับไม่รู้เข้าหรือเปล่านะยังไม่เคยคุยกันแต่มนุษย์โลกแม่งเอากัน Spyderco Tenacious เล่มหนึ่งเลยนะฮะอันนี้ แล้วระบบเนี่ยระบบมันเป็น liner lock มันเป็นระบบมันเป็นระบบที่เก่าแก่มากแต่มันค่อนค่อนข้างจะทนทานและไม่จุกจิกดีมากครับคุณต้องหามาเล่นเลยไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นด้าม เอฟ อาร์ เอ็น หรือด้าม ดี สิบ อันนี้แหละของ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 ดีเลิศเลย ตัวที่สองครับที่เราจะคุยวันนี้ก็คือ Cold Steel ฮะ ผมให้ Cold Steel Recon เลยนี่ Recon แต่ว่าต้องเป็นใบ clip point ด้วยนะ มาตัวนี้แหละ ต้องมีนะฮะอยากเล่นต้องมีแต่ตัวนี้ก็คือผมจะไม่แนะนำเท่าตัว Spyderco นะแต่ถ้าเมื่อย้อนเวลากลับไปเนี่ยเมื่อเมื่อ เจ็ดแปด ปีที่แล้วอ่ะผมจะแนะนำ ตัวนี้พอๆกับ Spyderco เพราะอะไรรู้ไหมเพราะ เจ็ดแปด ปีที่แล้วไอ้รุ่นเนี้ย รุ่นนี้นะเมื่อ เจ็ดแปด ปีที่แล้วนะด้ามจับตรงเนี้ยมันสากมือมากผมชอบอ่ะเออไม่รู้ว่า feel ผมผมชอบมันสากมือมากมันหนึบมือมากลักษณะมันคล้ายๆกับเหมือนจับมีด Emerson เลยอ่ะเหมือนเลนไฟเบอร์กลาสที่มันหยาบๆอ่ะคือจับแล้วมันหนึบจริงอ่ะ แล้วใบต้องเป็นใบ clip point แบบนี้ด้วยนะคุณนึกถึงมีดแลมโบ้ไหมถ้ามีดอเมริกันมันต้อง clip point และ clip point ปลายมันแหลมมาใช้งานได้นะฮะแล้วมันจะเป็นแบบ คือผมซึมซับกับหนังสมัยก่อนนะส่วนใหญ่จะเป็นมีดทรงเนี้ยนะฮะทรงโบวี่อะไรอย่างเงี้ยเออผมว่าอย่างนี้แหละใช่เลยเป็นเป็นมีดทรงอเมริกันเลยแต่ก่อนอ่ะที่ผมแนะนำเพราะว่ามันใช้ เอ ยู เอส แปด ไง เอ ยู เอส แปด มันก็จะพอๆกับ แปด ซี อาร์ ซึ่งชื่อรับคืนคมได้ง่ายแล้วราคามันไม่มันไม่ได้มาครึ่งหมื่นขนาดนี้นี่ตอนนี้ ห้าพันหนึ่ง นะครับมันไม่ได้มาครึ่งหมื่นขนาดนี้ราคาแต่ก่อนมันอยู่ประมาณ สองพัน ไปปลาย สามพัน ซื้อได้ไม่มีปัญหาเลยแต่ตอนนี้ราคามันถีบมาแล้วพอราคามันถีบมันถีบวัสดุขึ้นมาด้วยแล้วมันก็มีการปรับโฉมปรับอะไรนะฮะแต่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตำนานก็แล้วกันถ้าตอนนี้ซื้อเล่นมันก็จะเป็น ซี พี เอ็ม เอส สามสิบห้า วี เอ็น นะครับหรือสนใจมีดรุ่นอื่นยังไงเข้าไปดูในเว็บไซต์ของที่ร้านได้นะครับผมลงเอ่อทำทำลิงก์ลงไว้ข้างล่างนี้แล้วนะครับมันจะเป็น เอช ที ที พี tec40store